สวัสดีครับ สวัสดี พี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยอยู่กับน้องปลาทูนะครับ พี่พี่ครับ ก็วันนี้นะผมเนี่ย จะเดินทางขึ้นไปหา นายพรานเมื่อวานนะครับ พี่พี่ครับ วันนี้นะปลาทูได้ขึ้นมาคนเดียวนะครับ พี่พี่ครับ ก็ ท่านอาจารย์เนี่ย อาการไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยนะครับ พี่พี่ครับ ก็ ผมก็เลยให้ท่านอาจารย์พักผ่อนก็ท่านอาจารย์ก็ สั่ง ให้ผมเนี่ยขึ้นมา จัด หมอพี่เอ็มนายพรานนะครับ พี่พี่ครับ ก็ วันนี้เนี่ย เมื่อคืนอะปลาทูนะต้องฝึกวิชาทั้งคืนเลยพี่พี่ครับ เพื่อที่จะมาประลองกับ นายพรานคนนี้นะครับ พี่พี่ครับ ท่านอาจารย์เนี่ยได้สอนวิชาเมื่อคืนหนักมากพี่พี่ครับปลาทูนะต้องฝึกฝน ไม่ ไม่ได้พักเลยก่อนจะได้พักประมาณตี ตีหนึ่งหรือตีสองไม่รู้พี่พี่ครับ ต้องฝึกหนักมาก ก็ วิชาก็ได้เพิ่มนิดนึงนะครับ ก็ดีกว่าครั้งที่แล้วนะครับ ก็วันนี้น่าจะขึ้นไปหา นายพรานป่านะครับพี่พี่ครับ ก็เคลียร์ไปให้จบเลย ถ้าวันนี้ไม่จบก็ให้มันจบนะครับพี่พี่ครับ โอเคครับพี่พี่ครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ปลาทูด้วยนะครับพี่พี่ครับ ก็ถ้าใคร ชอบคลิปปลาทูเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับพี่พี่ครับ โอเคพี่พี่เดี๋ยวเรารีบเดินทางขึ้นไปกันดีกว่าครับบาย โอเคครับพี่พี่ครับ ตอนนี้นะปลาทูเนี่ยกำลังจะ เดินทางไปหา ไปหา นายพรานนะครับพี่พี่ครับ ก็ ตอนนี้ปลาทูเดินขึ้นมา ก็ไกลแล้วนะครับ น้ำก็แห้งเริ่มเรื่อยๆเลยนะครับ ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ปลาทูด้วยนะครับพี่ๆครับ จะเกิดอะไรขึ้นนะก็ต้องไปรับชมนะครับพี่ๆครับ รับชมไปพร้อมๆกัน ใครแพ้ใครชนะก็ ให้มันรู้นะครับพี่ๆครับ ปลาทูอยากช่วยท่านอาจารย์บ้างนะครับ ท่านอาจารย์เนี่ยเขาช่วยปลาทูมาเยอะแล้ว ถึงเวลาที่ปลาทูเนี่ยต้อง ตอบแทนแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าท่านอาจารย์จะอยู่กับปลาทูไปอีกนานเท่าไหร่ ทูก็ไม่รู้นะครับ ทูต้องทำเพื่อท่านบ้าง โอ้ ไม่รู้ว่ามีปลาหรือเปล่าน้ำยังมีอยู่เลยแต่ว่าก็เริ่มแห้ง นะครับพี่ๆ เหนื่อย เดินขึ้นมา สงสัยต้องพักหน่อยละ ก็ขึ้นมาดู ไข่ด้วยนะครับพี่ครับว่า เป็นยังไงบ้างไข่ เมื่อวานตอนที่เขาเผลอนะปลาทูก็ได้แอบดูด้วยนะครับพี่พี่ครับ แต่ว่าเขาไม่ได้เห็นนะครับ เหนื่อยมากเลยตอนนี้ ไข่ก็อยู่ตรงนี้นะครับพี่ๆครับ แป๊บหนึ่งนะครับพี่ๆครับเดี๋ยวปลาทูเนี่ยขอนั่งพักก่อน ตอนนี้เนี่ยร้อนมากเหนื่อย โอเคครับพี่ๆครับตอนนี้เนี่ยปลาทูเนี่ยนั่งพักอยู่ ใต้ต้นไม้นะครับ เหนื่อยมากขึ้นมาตอนนี้ ถ้าปลาทูขึ้นมาช่วงเที่ยงๆนะโอ้โห อาจจะร้อนกว่านี้ครับพี่ๆครับ ขนาดตอนนี้นะยังร้อนเลยพี่ๆครับ โอ้โหก็ฟังเสียงสัตว์ในป่านะครับพี่ครับ ทูรู้สึกว่าได้บรรยากาศแบบนี้เนี่ยรู้สึกว่าดีมากๆเลยนะครับ ยิ่งถ้าน้ำไหลเนี่ยโอ้โห ธรรมชาติเน้นๆครับพี่ครับโอ้โห คือ แบบว่าน้ำธรรมชาติมันก็ไหลแล้วก็มีเสียงนกเสียงอะไรเรื่อยๆเลยนะครับพี่ๆครับ ก็ รู้สึกเนี่ยสบายหูสบายตา นะครับพี่ๆก็ใครที่ชอบคลิปเนี่ยก็เดี๋ยวปลาทูนะจะ หา พาพี่ๆน่ะ เดินหาเที่ยวนะครับพี่ๆครับก็ ตอนนี้ปลาทูนะมีเรื่องเยอะเลยนะครับที่ต้องจัดการนะครับพี่ๆครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ปลาทูด้วยนะครับพี่ๆครับ ก็เดี๋ยว ปลาทูเนี่ย จะ รอเขาตรงนี้นะครับพี่ๆไม่รู้ว่าเขาอีกนานหรือเปล่ากว่าจะมาพี่ๆครับ ปลาทูก็มาถึงละก็ยังไม่เห็นเขาโผล่ หน้าออกมาเลย ไม่รู้ว่าเขาจะมาหรือเปล่านะครับพี่ๆครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับพี่ๆครับ มา ถ้าอาจารย์ผมไม่ว่าง ถ้าอาจารย์ส่งผมมาแทน
ไม่อาจารย์ไม่มา
ถ้าอาจารย์ผมไม่สบายอะทำไม
ไม่สบายก็ต้องให้มันมา
ผมไม่เอา ผมไม่ยอมให้อาจารย์ผมบาดเจ็บแน่นอน ท่านนะกลับไปเลยนะ เอ้ย ท่านนะต้องมาประลองผม ถ้าอาจารย์สั่งผม
มึงอยากลองดีกับกูเหรอ
ก็อยากลองฝีมือท่านเยอะ ก็ไม่ได้กลัวหรอกครับ
ไอ้เด็กเมื่อวานซืน
เบิร์กไข่ผู้เซ่ ไข่เด็กเมื่อวานฟืนครับ
มึง
มาไม่ไม่อยากให้เสียเวลาไปมากแล้ว มาลองวิชาหน่อยมั้ย อาทูก็อยากรู้เหมือนกันว่า ท่านมีอะไรดีมั่งนะ อาทูก็อยากลองดู อยากลองดูเหมือนกัน ว่าท่านมีอะไรดี ท่านมีอะไรดีก็งัดออกมาให้หมดเลยนะท่านนะ ไม่มีอาวุธนะท่านนะทิ้งอาวุธให้หมดนะ เปล่านะครับพี่ๆครับ ผมได้ใช้มา โอ้ ท่าน อ๋อ มาเลยท่านมา ท่านยอมไหม ใครหายใจได้นานกว่ามาท่าน มาเลยท่านมา ยอมไหม โอ้โอ้ มา ไปกันครับ ยอมไหมครับ เอาไหม ยังไงท่าน ไม่ยอมใช่ไหมครับ มา เข้ามาเลยท่าน อย่าคิดจะเลี่ยมนะคะนะ หมัดนะครับ แพ้ก็คือแพ้นะครับ อย่า มาทูชนะ ท่านมานั่งคุยกับผมก่อน ถ้าท่านยอมอ่ะ มาเคลียร์กันก่อน มานั่งกับผม
ไม่เอาจะจำไรข้า
ผมไม่ทำ ชนะคือชนะพัดท่าน ท่านชื่ออะไร
ข้าชื่อ หลาซือ
พานเสือเหรอ
ใช่
พี่พี่ครับเขาบอกว่า เขาชื่อนายพานเสือนะครับพี่พี่ครับ ท่าน ผมขออย่างหนึ่งนะ
เฮ้ย
เรื่อง
อะไร
เรื่องอันนี้จบนะ
เออ
จบนะครับ
เออ
ไม่มีการล้างแค้นอะไรแล้วนะ
เออ
แพ้คือแพ้เลย แต่ถ้าท่านไม่ยอมน่ะท่านก็มาเจอผมใหม่ได้ ผมพร้อมเสมอ โอเคนะ
ครับ
พี่พี่ครับ ก็เคลียร์กัน ได้แล้วนะครับพี่พี่ครับก็ ฝ่ายไหนแพ้ก็ต้องยอมไปนะครับ ฝ่ายไหนชนะก็ นั่นแหละครับพี่พี่ครับที่ผมพูดไป เจ็บมากป่ะท่าน
อืม
ไงวิชาผมได้อยู่ไหม
สาหัสอยู่ ชายเก่งกล้านัก
ก็ก็งั้นแหละ มีท่านอาจารย์คอยสอน ผมว่าถ้าท่านสู้ท่านอาจารย์ผมนี่ท่านเละ ท่านเชื่อผมไหม
เออ
ไหนท่านท่านลองเรื่องเล่าอดีตให้ผมฟังได้ไหม มันเกิดจากอะไร
อดีต ท่านมูซา
อ่า
มันแย่งเมียข้า
เพลง อะไรอะท่าน ท่านตัวสั่นไปหมดแล้วล่ะ ท่านกลัวอะไรท่านเป็นอะไร เรื่องเรื่องเล่าอดีตนี่มันเป็นยังไงครับท่าน โอ้โหท่าน ผมให้ผมแค่ให้เล่าแค่นี้ท่านเล่าไม่ได้เหรอ อ่ะท่าน ผมให้เล่าแค่นี้ไม่ได้เหรอท่าน
ได้
เล่ามาเลย
ก่อนหน้านี้มุสากูมันเป็นเพื่อนกัน
อ๋อตอนนั้นท่านกับท่านมุสเซอร์เป็นเพื่อนกัน
โอ้
แล้วยังไง
มันหักหลังกู
หักหลังท่าน
เออ
ใครท่านมุสเซอร์เขาทำถึงหักหลังท่านอ่ะมันเกิดจากอะไร
แย่งสมบัติ
แย่งสมบัติ
เออ
สมบัติอะไรอ่ะ
สมบัติที่ พ่อปู่เก็บไว้
สมบัติที่พ่อปู่เก็บไว้
เออ
พ่อปู่นี่เขาเป็นใคร
เป็นอาจารย์ใหญ่
อาจารย์ใหญ่
เออ
อ่าแล้วยังไง
กูกับไอ้มูเซอร์มันนัดกันไว้
อ่า
แต่มัน
อ่า
หักหลังกู
หักหลัง
เออ
หักหลังยังไงอ่ะ
มันใช้ มนต์ดำ บังตากู
ใช้มนต์ดำบังตาท่าน
เออ มันทำให้กูมองไม่เห็นสมบัติ
อ่าแล้วยังไงต่อ
แล้วมันก็ออกไปคนเดียว
เอาไปคนเดียว
ใช่
ทุกวันนี้ผมก็ไม่เห็นอะไรเลยนะครับ
มันซ่อนไปคนเดียว ไม่บอกใคร
อืมแล้วยังไงต่อ
ต้องฆ่ามันอย่างเดียวจึงจะเจอสมบัติ
อ่า แล้วท่านฆ่าอาจารย์ผมนะ ผมขอเตือนท่านเลยนะครับ ท่านไม่มีวันหลุดออกไปได้จากมือผม นะท่านนะ คงจะเข้าใจปาทูนะครับ เพราะว่าท่านมูเซอร์เขาอ่ะ ผมเนี่ยรู้ไหมผมเกือบเสียชีวิตอ่ะเมื่อก่อนอ่ะ ก็มีคอยท่านท่านมูเซอร์คอยช่วยผมอ่ะ จนทุกวันนี้ผมได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ผมไม่มีวันทอดทิ้งอาจารย์ผมแน่นอน นะครับ ท่านเข้าใจด้วยนะ
เออ
แล้วท่านไม่ยอมนะท่านก็มาเคลียร์ผมทีหลังได้
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
เออ
อ่าถ้าไม่เอาแล้วก็ดีแล้วนี่ที่พักท่านอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ปางบน
อยู่ป่าข้างบน
เออ
ท่านพอจะเห็นสมิงบ้างไหม
ข้าไม่เจอ
ไม่เจอ
เออ
อืม
แต่ข้าทรมานเหลือเกิน
ทำไม
ข้าไม่มีอาหารกินเลย
ไม่มีอาหารกินเลยครับ
เออ
อันนี้ผมก็ช่วยท่านไม่ได้อะ เพราะผมก็ไม่ได้รู้จักอะไรกับท่านเยอะมากมาย เรื่องเล่าของท่านอ่ะผมก็ไม่รู้หรอกนะว่า มันใช่ความจริงหรือเปล่า นะครับ เข้าใจนะโอ้ยุงกัด ท่านเข้าใจด้วยนะ
เออ ที่กูพูดเนี่ยเป็นความจริงดังนั้น
อ่าท่านบอกท่านเป็นความจริงแต่ผมไม่รู้ว่ามันเป็นความจริงหรือเปล่า นะท่านนะ
เออ
แล้วท่านนี่จะไปไหนต่อเนี่ย
ข้าไม่รู้ข้าต้องไปหาอาหาร
ต้องไปหาอาหาร
เออ
อืม เรื่องล้างแค้นน่ะท่านไม่ต้อง ไปตามอะไรแล้ว ปล่อยมันไปเถอะเรื่องอดีตอ่ะ ไม่ต้องจำหรอกท่าน จำไปเราเราก็ไม่ได้อะไรกลับขึ้นมาหรอก นะครับ
เออ
ท่านต้องเข้าใจผมนะ
เออ
ถ้าท่านไม่เข้าใจผมท่านรู้นะว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
เออ
อืม
แล้วเองจะกลับตอนไหนเองมาทำอะไร
ถูกแล้ว ถามได้ผมมาทำอะไร ท่านนัดไว้อ่ะผมก็มาดีนะ
เมื่อวานเองมาทำอะไร
เมื่อวานผมมาเที่ยว
เออ อืมมาเที่ยวคนเดียวได้ไง
อืม
เจ้าเคยเห็นไข่พญานาคาไหม
ไข่พญานาคา
ใช่
ทำไมอ่ะ
วันนั้นข้าเห็นอยู่ตรงนี้
อืม
ข้าจะเอาไปกิน
อาจะเอาไปกิน
เออ
ทำไมอ่ะ เอ้ยเดี๋ยว ไข่อะไรนะ
ไข่พญานาคา
ไข่พญานาคามันหมายถึงไข่พญานาคไหม
เออ
ท่านเป็นคนแอบขโมยเหรอ
ข้าไม่รู้ข้าอยากกิน ข้าไม่มีอะไรกิน
เฮ้ยท่าน วันนั้นท่านรู้ไหมท่านเกือบทำให้ผม ถึงชีวิตอ่ะ
ข้าไม่รู้ข้าหิว
ท่านลงมา
ข้าหิว
ผม ผมจะบอกให้ท่านลงมาอีกครั้งเดียว ท่านลงมา
ข้าหิว
โหแล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมท่านฮะ มันเกี่ยวอะไรกับผม
เออ
ฮะ
เออ เออ เออ
ท่านเอาไปทำไม
เออ เออ
ฮะ
เออข้ายอมแล้ว ปล่อยข้าไปเถอะข้ายอมแล้ว
ท่านเอาไปทำไม
เออ ข้าหิว
มันเดือดร้อนเพราะพวกผม
ปล่อยข้าไปเถอะ ข้าขอโทษไว้ชีวิตข้าด้วย
มันเดือดร้อนพวกผม
เออข้าขอโทษ เออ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 
ผมไม่อยากทำอะไรท่านได้นะ
เออปล่อยข้าไปเถอะข้าไม่มีอะไรกินจริงๆ
ท่านแอบขโมยของเขาได้ไง
เออ ข้าขอโทษ
ฮะ
เออ ข้าจะไม่ทำแล้วข้าขอโทษ
ท่านมานี่เลย
ปล่อยข้าไปเถอะ ปล่อยข้า
ท่านมานี่เลย
ปล่อยข้า ปล่อย ปล่อยข้า ปล่อยข้า
อย่าเดิน
เอ้ย ปล่อยข้าไปเถอะ
ผมจะเอาท่านไปส่งท่านองครักษ์
เฮ้ยอย่า ข้าไม่เอาแล้ว ปล่อยข้าไปเถอะ
ที่แท้ก็เป็นท่านเองนะที่แอบขโมยไข่พญานาคา
เออข้าไม่เอาแล้ว
ท่านมานี่
เออปล่อยข้าไปเถอะ ปล่อยข้า ปล่อยข้าไปเถอะ
ท่านนั่ง ท่านคิดจะตุกติกนะ
ปล่อยชีวิตข้าเถอะ
วันนั้นท่านไปเอาของเขาทำไม
ข้าหิว
ปล่อยท่าน
ไปไหน
ผมปล่อยท่านไปไม่ได้หรอกนะ
โอ้ข้าเจ็บ เจ้าจะพาข้าไปไหน
ผมจะพาท่านไปหาองครักษ์เมืองลับแล
ไหน ข้าไม่ไป
ไป
ข้าไม่ไป
ไปท่าน
ไปไหน
ท่านไป
ไปไหน
เร็ว
ปล่อยข้าไปเถอะ
ไปเร็วท่าน อย่าตุกติก ท่านรอผมอยู่ตรงนี้ก่อนนะ ท่านอย่าคิดจะหนีนะ ท่านอย่าหนีนะ ท่านหนีนี้ท่านคิดผิดกับผมแล้วนะท่านคิดว่าผมตามท่านไม่ได้นะ ท่านอย่าคิดจะตุกติกกับผมนะ ท่าน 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 จะไปไหน โอ้ ท่านอย่าคิดจะ ไม่เป็นไร ท่านคิดว่าผมตามท่านไม่ได้ท่านก็ นี่เถอะ ง่ายๆอ่ะคนอย่างท่านอ่ะผมตามง่ายๆ เฮ้ย ทำไมไวอย่างเนี้ย มันไวมากเลยพี่พี่ครับ เฮ้ย ทำไมมันไวจังอ่ะ ท่านพญานาคาก็ไม่มา เฮ้ย แล้วมันไปไหนแล้วอ่ะ ปลาทูก็ไม่เจอด้วยพี่พี่ ไวมาก มันลงไปข้างล่างแล้วอ่ะ เฮ้ย ไวเกินไปไหมอ่ะ ปลาทูไปยังไม่นานเลย นี่ปลาทูตามติดๆเลยนะพี่พี่ครับ ไวมาก หนีก่อนเลยเดี๋ยว ปลาทูมีวิธีของปลาทู หนีก่อนเลย หนีให้พ้นละกัน หนีไม่พ้นเดี๋ยว เดี๋ยวปลาทูปลาทูไม่ปล่อยนะ หนีให้พ้นเลย พี่ๆครับ ปลาทูเนี่ยต้องขออภัยพี่ๆทุกคนเลยนะครับพี่ๆครับ ที่ปลาทูนะ พูดแล้วใส่อารมณ์ไปด้วยนะครับพี่ๆครับแต่ มันเป็นความจำเป็นจริงๆนะครับพี่ๆครับ มันหนีผมไปแล้วอ่ะครับพี่ๆครับ หนีไปได้ไม่ไกลหรอก เขาคิดว่าผมตามหาเขาไม่เจอ นะครับพี่ๆครับก็ เดี๋ยวปลาทูเนี่ยจะขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆครับ ก็ใครที่ชอบคลิปนี้นะ ปลาทูก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับพี่ๆครับ แต่ปลาทูเนี่ยจะลอง มันตอนนี้เขาคิดว่าปลาทูเนี่ยหาเขาไม่เจอ ปลาทูรู้เขาอยู่ตรงไหนพี่ๆปลาทูแค่ยังไม่อยากเอ่ยนะครับ โอเคครับพี่ๆครับเดี๋ยวปลาทูเนี่ยขอพี่ๆหน้าตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆครับก็เดี๋ยวเราเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับพี่ๆครับคลิปนี้ปลาทูขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ